สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขูสุคนครับผมมื้อนี้ครับ บรรยากาศยามแลงครับพี่น้องนี่ แสงตะเวนใกล้สิตกดินแล้วมื้อนี้ พาพี่น้องมาย่างเล่นขอบสาครับเป็นทำความสะอาดใหม่ครับนี่ขอบสา นี่นะครับ เดี๋ยวสิพาย่างเล่นครับพี่น้อง บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ นี่ครับบรรยากาศบ้านนาครับ อยู่นำไหนาน้ำคันเทียจังซี่นะครับผม ครับต้นผักขี้เหล็กครับ หลายครับต้นผักขี้เหล็ก เดี๋ยวมียอดป่ะ เขาเจ้ามาเก็บไปขายว่าต้นผักขี้เหล็กก็ได้ บ่มีเลยแสดงว่าเขาเจ้ามาเก็บไปก่อนนะนี่ ขวานแม่ใหญ่ต้นอิหยังมันตัดออก นี่หยังวะ โอ้พี่น้องครับ ป๊าดผมว่ามันเบิดแล้วเมีย ป๊าด ยังเหลืออยู่ตัวนี้ นี่ครับ คนลางคนโอ้เคยเห็นบ่นี่ เคยเห็นบ่ครับพี่น้อง โอ้ยังอยู่ตัวนี้ บักตาดำตาแดงครับ นี่ครับ บักตาดำตาแดงผู้ลางคนอาจจะ บ่เคยเห็นนะครับผมหรือว่าทางบ้านนี่ บางบ้านสิเอิ้นบ่คือกันเด้ครับพี่น้องบางบ้านสิเอิ้นมะกำมะกำตาควาย บักตาดำตาแดง บักซอยอิหยังเพิ่นก็เอิ้นต่างกันครับเพราะว่าสมัยตะกี้นี่ เพิ่นเอามาเฮ็ดห้อยเป็นเครื่องประดับเด้ครับส่วนมากนี่บ่ค่อยเห็นแล้วซุมื้อนี้มันสูญพันธุ์หรือจั่งใดบุ นี่ครับสำหรับไผบ่เคยเห็นเด้พี่น้อง เอามาเป่าเล่นตัวตะกี้แต่ว่าเพิ่นว่ามัน ผู้เฒ่าเพิ่นว่าอย่ามาหาอมเล่นเด้อว่าซั่นมันตายเบีย ทางพี่ก็มีพี่น้องเดี๋ยว นี่ทางพี่ก็มีครับ โอ้ยังอยู่ตัวนี้ มีอีกบ่ฮึ เดี๋ยว ย่างหาก่อนคือสิมีซ้ำนี่ล่ะที่หันมีเพิ่นก็ฟันออกแล้วล่ะเพราะว่าปลามันเหลือแค่หม้องนี้หม้องเดียว โอ้ต้นกระติบเขาพี่น้องเคยเห็นบ่ มื้อนี้พามาเบิ่งต้นไม้แปลก นี่ล่ะ นะครับต้นติบเขาทรงมันคือติบเขานี่เห็นบ่ นะครับ โอ้ นี่ครับบรรยากาศยามแลงนะครับผมท้องไร่ปลายนาครับขอบสา สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับสวัสดียามแลงนะครับเด้อ